เรื่องของการจัดการแข่งขันวิ่งเช่นกันนะครับที่จังหวัดแพร่ครับจังหวัดแพร่มีการจัดกิจกรรมวิ่งผ่าสายหมอกนะครับหรือว่าแพร่ซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน สองพันยี่สิบห้า เป็นการระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นให้กับโรงพยาบาลแพร่ ที่บริเวณลานจอดรถหลังวัดพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีเปิดงานวิ่งฝ่าสายหมอกหรือว่าแพร่ซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอน สองพันยี่สิบห้า โดยมีพลอากาศเอกประจินจั่นตองอดีตรองนายกรัฐมนตรีและนายอภิชาติโตดิลกเวชอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และอดีตอธิบดีกรมการปกครองรวมถึงศิลปินดารานักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาร่วมวิ่งและสร้างสีสันตลอดงานโดยรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปสมทบทุนเพื่อจัดหาอุปกรณ์ช่วยชีวิตและยกระดับการดูแลรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพและเท่าเทียมโรงพยาบาลแพร่
การแข่งขันออกเป็น ห้า ประเภทได้แก่ฟันรันระยะ ห้า กิโลเมตร แบ่งรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีและรุ่นทั่วไป มินิมาราธอนระยะ สิบจุดห้า กิโลเมตร ซูเปอร์ฮาล์ฟมาราธอนระยะ ยี่สิบสาม กิโลเมตร และ วี ไอ พี โดยจุดปล่อยตัวนักวิ่งเริ่มต้นที่ลานกิจกรรมวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง เส้นทางวิ่งผ่านทิวทัศน์ธรรมชาติอันงดงามของจังหวัดแพร่ในฤดูหนาว สร้างความประทับใจให้กับนักวิ่งที่มาจากทั่วประเทศ